ไปนอนน้ำ แล้วเข้าคอกกัน มันร้อนแดดแล้ว มาเด้อ มาเด้อ หากินหญ้าน้อยใส่ล่ะ ชีวิตคนเลี้ยงควายจ้า สิลำบากหน้าแล้ง เพราะว่าหญ้าอึดกิน เริ่มตัดหญ้าให้ควาย แปลงของเจ้าของใส่เทิงขึ้นคอกไว้ให้ แล้วก็สิออกไปหาหญ้าทางนอก อาชีพใดก็เมื่อยทุกอาชีพละจ้า แต่ถามใจเฮาว่าเฮามักบ่ ถ้าอาชีพใดเฮามีใจรัก ถ้าอาชีพใดเฮามีใจรัก แม่นเมื่อยเฮาก็พอใจเมื่อยแล้วมันสิมีความสุขจ้า ถ้าเฮามีใจรักในอาชีพเจ้าของ เฮาก็พอใจเมื่อย สู้กันไปเนาะจ้า คนเลี้ยงควาย หน้าแล้งก็จะอึดหญ้าแน่ ควายก็จะผอมลงกว่าเก่าแน่ ถ้าหน้าบ่อึดหญ้า หญ้าหลายควายก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์ ถ้ามีเงินซื้อหัวอาหารให้กินคู่กับเฟียงก็จะบ่จ่อยดอกจ้า แต่หัวอาหารแพง หัวอาหารนี่สอบละแพง ควายหลายโต ดงทองฟาร์มซื้อบ่ไหว ก็สิเป็นอันว่าปลูกหญ้าเพิ่มเอ้ย ขยันหาหญ้าข้างนอกเพิ่มขึ้นกว่าเก่า เพื่อว่าให้ควายบ่จ่อยเนาะจ้า ควายตอนนี้มีลูกในท้องอยู่ 7-8 เดือนก็สามโต เดือนกุมภาละจ้า จะคลอดสามโต อีกสองโตเป็นแม่ลูกอ่อน บ่ทันได้ตั้งท้อง เพราะว่าผสมหลอดมันติดยากนะจ้า ผสมหลอดสองรอบแล้ว ผสมหลอดสองเทื่อแล้ว ให้หมอมาผสม แล้วรอสองรอบให้เพิ่นมาซาวก็บ่ติดทั้งสองรอบ บัดนี้อยากได้อยู่จ้าลูกหลอด แต่ว่าดงทองฟาร์มเริ่มใจออกกับลูกหลอดเด้ มันผสมยาก หมอใดก็ผสมให้บ่ติด คิดว่าสิเอาไปใส่โต เฮามักโตใด โตใหญ่ๆ เฮาก็หารถเหมารถแก่ไปผสมเลยจ้า มันเฮ็ดให้เฮาเสียเวลา เสียเวลาไปหลายเดือน ปกติควายเฮาอั่นเลี้ยงอุดมสมบูรณ์ ล้างมดลูกให้หลังคลอด เป็นสัดแต่เดือนแรกเลยเด้จ้า แล้วก็ผสมหลอดมา แล้วมันก็บ่ติด มันเสียเวลาลูกจนว่า 3-4 เดือน สิเข้า 5 เดือน ลูกแม่ก็บ่ทันท้อง ย้อนว่าเฮาผสมหลอด เฮาจับสัดบ่แม่น แล้วเฮ็ดให้ควายเฮาเนี่ย กลายเป็นมีลูกห่าง ทั้งที่ควายเฮาเป็นสัตว์ไว สุขภาพมดลูกก็ดี อิหยังก็ดี แต่ว่าเป็นย้อนเฮาผสม เฮาจับสัตว์บ่ได้ ให้หมอมาผสมเทียมให้มันบ่ติดเนาะจ้า มันก็เลยกลายเป็นซ้า ตามที่จริงนั่นควายสิมีลูกปีต่อปีต่อกันเลย แต่เฮาจับ เฮามือใหม่ มือใหม่จับสัตว์บ่แม่นแล้ว ให้หมอมาผสมเทียมมันก็บ่ติด เสียเวลาไปหลายเดือน อยากได้อยู่จ้าลูกหลอดนะ แต่มันเอายากจ้า ให้ว่าจั่งซี้ตรงๆ ซะเนาะ บัดนี้อั่น ใบหลอดนำดงทองฟาร์มน่ะ กองตึมคึม มีทุกโตเลย แล้วที่พากันซื้อ พากันซื้อนำตลาดนัด พากันซื้อนำมันเฟซ นำเน็ต นำหยังเนี่ย ว่ามีใบมีหลอดครบจั่งซั้นจั่งซี้ เว้าจากใจจริงเนาะจ้า ดงทองฟาร์มนี่บ่อยากเชื่อดอกจ้า เพราะว่ามันทับติดยาก มันได้ยากเหลือเกินหลอดเนี่ย ใบน่ะผู้ใดก็มี ควายโตใหญ่พันธุ์ดีปานใดผู้ใดก็มีใบมีหลอด แต่ว่ามันติดยาก ด้วยประสบการณ์เจ้าของเลี้ยงมาใกล้สิ 2 ปีนี่ คือมันบ่ทันได้หลอดจักโตเลยจ้า คอกเนี่ยได้แต่โต เอาไปผสมโต มันจั่งค่อยได้ลูกออกมาจ้า แต่ว่าคนอื่นเป็นใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าเฮาก็เว้าเรื่องของเฮาเนาะ ว่าลูกหลอดนี่มันได้ยากตามความเป็นจริงนะ เพราะว่าหมอมาทับโตใดให้ก็บ่ติด เปลี่ยนหมอสองหมอสามหมอก็บ่ติด หรือว่าเป็นนำควายเฮาจับสัตว์บ่เป็นก็บ่ฮู้ แต่ว่าเว้าง่ายๆ ว่าดงทองใจออกกับผสมหลอด เสียเวลาไป ลูกใหญ่ 4-5 เดือนแล้วแม่บ่ท้องนี่ คือเฮาเสียเวลาเด้จ้า ต่อไปนี่คิดว่าสิบ่ทับหลอดดอกจ้า มักโตใดสิแก่ไปหาเลย พ่อพันธุ์ใหญ่ๆ อยู่ไสก็คือเหมารถเอาไปเลย มันสิชัวร์ มันสิบ่เฮ็ดให้เฮาเสียเวลาเด้จ้า ก็อยากเว้า อยากแนะนำผู้ใหม่เลี้ยงนำกันอยู่ดอกว่าถ้าจับสัตว์ทันเป็นนั่น ผสมโตลูกก็งามคือกันจ้า พันธุ์เฮามักสายเลือดใดเฮาก็แก่ไปผสมโตเอา รู้สึกว่า แต่ว่าผู้เพิ่นเก่งเพิ่นก็ทับหลอดได้อยู่จ้า ก็บ่ได้ว่าเพิ่น ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นจับสัตว์เป็นเนาะจ้า เพิ่นจับสัตว์เป็น ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นก็ได้ลูกหลอด แต่ดงทองฟาร์มนี่จับสัตว์บ่แม่น ลูกหลอดบ่ได้ ใบกองตึมคึม มีแต่ใบ มีทั้งใบทั้งหลอด แต่โต แต่ลูกควายแท้ มีแต่ลูกควายผสมโตจ้า ที่ได้ลูกน้อยอยู่ทุกมื้อนี้ก็แก่ไปผสมโต เป็นลูกชายใบหยก คอกนี่ก็เลยกลายเป็นหลานใบหยกแตกยาบๆ อยู่จ้า วันนี้ในท้องอีกสามตัวก็เป็นลูกของเจ้ายักษ์ชัยภูมิของหมอบอยนี่ คือว่าเฮาแก่ควายเฮาไปเซิงโต ไปผสมโตเลยจ้า จั่งค่อยติดลูกมา คือว่าหลอดน่ะมันพลาด ใบหลอดมีครบละจ้า แต่ว่าลูกในท้องเป็นลูกผสมโตจ้า ถ้าเฮาซื่อสัตย์ต่อลูกค้า เฮาซื่อสัตย์ต่อกัน เฮาเว้าความจริงคือว่า มันบ่ได้หลอดจ้า <laughs> ดงทองฟาร์มนี่ ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ ซื่อสัตย์ต่อทุกอย่าง บ่กล้าตั๋ว กล้าต้ม บ่กล้าว่าใบนี้ของโตนี้ ใบนี้ของโตนี้ก็บ่กล้าเว้าจ้า เฮาเอาความเป็นจริงเนาะจ้า อันนี้ก็คือประสบการณ์ของคนเลี้ยงควายว่าผสมหลอดยาก ก็เลยมาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้า ผู้มือใหม่ เลี้ยงใหม่ ถ้าอยากได้หลอดก็ต้องจับสัตว์แม่น จับสัตว์เก่ง แต่ดงทองฟาร์มใจบ่เอาแล้วจ้าหลอดนี่ ดงทองฟาร์มคิดว่าต่อไปนี่มักโตใด พ่อพันธุ์ใหญ่ๆ อยู่ไสก็คือสิเหมารถไปเลยจ้า เหมารถไปใส่ผสมโตไปเลย มันชัวร์ คือว่าผสมโตรอบเดียวติดเลยจ้าคอกเนี่ย เพราะว่ามดลูก ระบบสืบพันธุ์เฮารักษาดีทุกโตจ้า ควายอ้วนท้วนสมบูรณ์รักษามดลูกดีทุกโต คลอดลูกมา เฮาก็ล้าง รกหลุด เฮาก็ล้างมดลูก พยาธิเฮาก็เฮ็ดให้ทุก 6 เดือนจ้า เวลามีลูกนี่เฮ็ดให้ทุก 4 เดือนซะแหม ปีหนึ่งเฮ็ดให้สามเทื่อ แล้วลูกออกมาก็แข็งแรง คือน้องน้ำว้าน้อยน่ะ ตัวน้อยๆ แข็งแรงดี ดัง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  อันนี้ก็คือแนวทางของอัน ประสบการณ์ของการเลี้ยงควายของดงทองฟาร์มเนาะจ้า เว้าสู่กันฟังจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ผู้ใดมากดติดตามมารับชมให้ดงทองฟาร์มก็ขอบคุณหลายๆ ก็ขอฝากกดติดตามฟาร์มน้อยๆ นี่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณค่ะ